สวัสดีค่ะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะคะ รอบนี้นะคะเป็นตัวเลขวิ่งมาได้บนล่างนะคะ เป็นเลขเด่นที่เรานำมาเสนอในงวดวันที่ 19 ตุลาคมค่ะ สำหรับในสูตรนะคะที่เรานำมาใช้ในรอบนี้มีสถิติที่นำมาให้ดูนะคะ สูตรนี้เดินยาวทั้งหมด 8 งวดนะคะ โดยการใช้หลักหมื่นคูณด้วย 3 บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วย 7 คงที่นะคะ จะเริ่มคำนวณวันที่ 21 กันยายนนะคะสำหรับสูตรนี้ทำแทนขึ้นมางวดที่แล้วนะคะ สูตรที่แล้วที่เคยลงให้สูตรนั้นหลุดไปนะคะ เพราะว่าที่เราเคยบอกว่าเลขวิ่งเนี่ยถ้าเกิดตัวเลขที่เริ่มเดินประมาณ 7-8 งวดนะคะ ยังมีแนวโน้มที่จะไปต่อ แต่ถ้าเกิดเริ่มงวดที่ 9 10 11 ขึ้นไปนะคะ ก็จะมีแนวโน้มที่จะหลุดสูงมาก สูตรที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้เก็บไว้เพราะหลุดไปแล้วนะ ต้องทำความเข้าใจว่าใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูนะคะสำหรับสูตรนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ที่คาดว่าน่าจะมานะคะ ถ้าเกิดสูตรนี้เดินต่อก็จะเป็นงวดที่ 9 นะคะ แล้วเราก็จะลงสูตรนี้ต่อให้ในงวดต่อไปนะคะ สำหรับเริ่มการคำนวณนะคะ ก็เริ่มนี่ 21 กันยายนนะคะ สูตรที่ 1 สูตรแรกเลยเนี่ยก็คือใช้หลักหมื่นคูณด้วย 3 รอบนี้ก็คือเป็นเลข 3 นะคะ 3 คูณ 3 ได้เท่ากับ 9 นะ เริ่มคำนวณเลยนะคะ 9 แล้วก็บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลข 8 หลักร้อยนะคะ เป็นเลข 4 สูตรนี้บวกด้วย 7 คงที่นะคะ สำหรับใครที่อยากเรียนรู้เรื่องการใช้สูตร แล้วก็วิธีการคำนวณนะคะ ก็สามารถติดตามดูแนวทางของเรานะคะ ไปพร้อมๆกันได้เลย 9 บวก 8 นะคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ 17 นะคะ 7 บวกกับ 4 เท่ากับ 11 11 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 18 นะคะ เราก็ได้เป็นเลขตัวท้ายนะ เราใช้เฉพาะหลักหน่วยก็จะได้เป็นเลข 8 วันที่ 23 นะคะ ตัวเลขของหวยลาวออกมาเป็น 0138 นะ เราได้เลข 8 ไปตกที่หลัก หน่วยนะคะ รอบนี้ งวดต่อไปหลักหมื่นนะคะ เป็นเลข 6 6 คูณ 3 ได้เท่ากับ 18 นะคะ เอาหลักหน่วยมาใช้ แล้วก็หลักพัน หลักพันรอบนี้เป็นเลข 0 นะคะ หลักร้อยเป็นเลข 1 แล้วก็บวกด้วยเลข 7 8 บวกกับ 0 นะคะ เป็นเลข 8 นะ 8 บวก 1 ได้ 9 9 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 16 นะคะ เราก็ใช้เป็นเลข 6 วันที่ 24 นะคะ ผลที่ออกก็คือ 5062 เราได้เลข 6 นะคะ ไปตกที่หลัก 10 ได้ 2 งวดแล้วนะคะ มาดูงวดต่อไปสูตรอยู่ด้านบนนะ ใครไม่ทันสูตรยังไงจดได้เลย งวดต่อไปนะคะ หลักพันคือเลข 0 นะ คูณ 3 ก็ได้เกณฑ์เลข 0 หลักหมื่นนะ หลักหมื่น แล้วก็หลักพันเป็นเลข 5 หลักร้อยนะคะ เป็นเลข 0 บวกกับ 7 ใช้ 5 บวกกับ 7 เท่ากับ 12 นะคะ เราก็ใส่เป็นเลข 2 มา วันที่ 28 นะคะ 3 2 5 3 เราได้เป็นเลข 2 นะคะ รอบนี้ไปตกที่หลักร้อยนะ หน่วย 10 ร้อยได้ครบมาแล้ว 3 หลักเลย สูตรนี้นะคะ มันไม่ได้เป็นแบบจับว่าเป็นเลขบนเลขล่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าจะมีไปหลักพันไหม งวดต่อไปนะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 4 คูณด้วย 3 เท่ากับ 12 แล้วก็หลักพันนะคะเป็นเลข 3 หลักร้อยเป็นเลข 2 นะคะ เราก็บวกด้วยเลข 7 2 บวกด้วย 3 เท่ากับ 5 5 บวกกับ 2 ได้เท่ากับ 7 7 บวก 7 ได้เท่ากับ 14 นะคะ ใส่เลข 4 วันที่ 1 ตุลานะคะ ผลของหนุ่มหวยลาวก็เป็น 8849 เราได้เลข 4 นะคะ ก็ไปตรงที่หลัก 10 งวดถัดมานะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 0 คูณ 3 ได้ 0 หลักพันเป็นเลข 8 หลักร้อยเป็นเลข 8 บวกด้วย 7 8 บวกกับ 8 มีค่าเป็น 16 6 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 13 นะคะ เราได้เลข 3 งวดต่อไปวันที่ 5 ตุลาออกเป็น 3974 นะคะ ไปตกที่หลักพัน เริ่มมีหลักพันแล้วนะคะ งวดต่อไป หลักหมื่นเป็นเลข 4 คูณ 3 ได้เท่ากับ 12 หลักพันนะคะเป็นเลข 3 หลักร้อยเป็นเลข 9 บวกด้วย 7 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 14 4 บวก 7 ได้เท่ากับ 11 ได้เลข 1 8 ตุลานะคะ 1786 เลข 1 นะคะ ตกที่หลักพันนะ มีพันสองรอบแล้วนะคะ งวดต่อมานะคะ หลักหมื่นของเราเป็นเลข 3 3 คูณ 3 ได้ 9 หลักพันเป็นเลข 1 หลักร้อยเป็นเลข 7 นะคะ เราก็บวกด้วย 7 9 บวก 1 เป็น 10 10 บวก 7 ได้ 17 นะคะ 17 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 24 เราก็ใส่เป็นเลข 4 นะคะ 12 ตุลาผลก็คือ 1443 เราได้เลข 4 นะคะ รอบนี้เข้า 2 ตัว เพราะว่าเลขมันซ้ำนะคะ 12 ตุลาเลขหลักหมื่นก็คือเลข 8 คูณ 3 ได้เท่ากับ 24ได้เลข 4 ตัวต่อไปหลักพันนะคะเป็นเลข 1 หลัก 10หลักร้อยเป็นเลข 4 นะคะใช้ 4 บวกด้วย 7 4 บวกกับ 1 ได้เท่ากับ 5 นะคะ 5 บวกกับ 4 ได้ 9 9 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 16 นะคะเราใช้เลข 6 15 ตุลานะคะตัวเลขออกมาเป็น 2 2 6 8 เราได้เป็นเลข 6 นะคะไปตกที่หลัก 10 งวดนี้นะคะหลักหมื่นเป็นเลข 4 คูณ 3 ได้ 12 หลักพันคือ 2 หลักร้อยคือ 2 นะคะแล้วก็บวกด้วยเลข 7 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 2 ได้ 6 6 บวก 7 ได้เท่ากับ 13 นะคะ ได้เป็นเลข 3 สำหรับสูตรนี้นะคะถ้าจะให้ดูย้อนหลังนะไม่ได้ปักหลักนะคะเพราะว่าจากงวดแรกเหมือนจะมาเป็นเฉพาะหลักบนนะ 10 หน่วยแล้วก็เริ่มมีหลักร้อยหลัก 10 นะคะรอบนี้มาหลักพันแล้วพันสองรอบเลยนะคะแล้วก็มาที่หลักร้อยหลัก 10 นะคะล่าสุดเป็นหลัก 10 เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไปใช้สูตรนี้ก็ ให้เน้นเป็นบนล่างแทนนะคะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นบนหรือล่างนะคะเพราะว่าจากสถิติย้อนหลังแล้วเนี่ย ค่อนข้างกระจาย ทุกหลักเลยนะคะก็ ประมาณนี้สำหรับสูตรหลักหมื่นนะคะคูณด้วย3บวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วย7ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ